มะม่วงตระกูลโอทูนะคะ ก็จะมีลักษณะลูกกลมๆแบบนี้ก็มีนะเพื่อนๆจ๋านะ แล้วก็มีลักษณะ ลูกมะม่วงเป็นลูกยาวๆรีๆก็มีนะ เหตุผลที่เขาชื่อว่ามะม่วงโอทูก็เนื่องจากว่า มีสองสีนะคะ ในผลหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ ให้ดูชัดๆนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสี ออกม่วงม่วงชมพูตรงหัว แล้วฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ถามว่ามะม่วงประเภทนี้ เพิ่งจะมีมาปลูกไม่นานนี้เองนะจ๊ะ เขาก็ ต่อยอดจากพันธุ์ดั้งเดิมนะ ก็เพิ่มสีสันลงไปนะ อันนี้นี่ที่บ้านปลูกลักษณะกลมๆแบบนี้ก็มีอยู่หลายต้นนะเพื่อนๆจ๋านะ แล้วก็จะมีแบบลูกยาวๆรีๆนะ แล้วจะเป็นสองสีแบบนี้ก็มีหลายต้นนะ เมื่อก่อนพันธุ์ออกมาเนี่ยจะมีอยู่พันหนึ่งนะ ที่เป็นลูกยาวๆรีๆและมีผสมสองสีก็คือพันธุ์มหาชนกนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีคนนิยมกินนะ ไม่ค่อยมีคนปลูกแล้วนะ ถามว่ามะม่วงประเภทนี้นะเพื่อนๆจ๋านะ เราเอาไว้กินตอนมันสุกไม่อร่อยนะเพื่อนๆจ๋านะ เพราะว่า เนื้อมะม่วงเนี่ยจะหยาบนะ เนื้อหยาบ เนื้อไม่ละเอียด แล้วรสชาติก็คือไม่หวานนะ รสชาติเขาจะจืดๆนะ แนะนำให้กินตอนกำลังแก่นะ แก่ประมาณนี้ก็กินได้แล้วนะ ประมาณที่แบบว่าเขามี สองสีในผลเดียวกัน อันนี้ก็พอกินได้แล้วนะ ถ้าอ่อนนะ ถ้าผลมะม่วงยังอ่อนอยู่จะเป็นสีเขียวทั้งลูกนะเพื่อนๆจ๋าไม่อร่อยนะ จะเปรี้ยวนะ แต่ถ้าสีออกแบบนี้แล้วเริ่มแก่แล้ว ถ้าสีเข้มเท่าไหร่ก็แปลว่าแก่จัดเท่านั้น ให้ทานตอนแก่นะ จะกรอบนะ แล้วก็จะมีรสชาติจืดๆนะ ต้องจิ้มพริกเกลือหรือไม่ก็ น้ำปลาหวานนั่นเองนะ แต่ไม่แนะนำให้กินสุกนะ เพราะไม่อร่อยนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ก็พามาแนะนำให้อีกพันหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับสายพันธุ์มะม่วงนะจ๊ะ ที่บ้านหน่อยปลูกจ้านะ ที่บ้านใครปลูกแบบนี้แถวบ้านเรียกว่ามะม่วงอะไรนะคะ เรียกเหมือนกับทางบ้านหน่อยหรือเปล่านะ ก็คอมเมนต์นะคะ มาเล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะ คือก็จะทยอยนะ ช่วงนี้มะม่วงมันกำลังเป็นหน้ามะม่วงนะ คลิปหน่อยก็อาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับมะม่วงเยอะนิดนึงนะ แต่ก็รับประกันนะว่ามันไม่ซ้ำพันธุ์เดิมนะจ๊ะนะ ถ้า เอ ไอ จะตรวจสอบว่าคลิปเดิมก็ไม่นะจ๊ะนะ เพราะว่ามันมีอีกหลายพันธุ์นะคะ หลายพันธุ์ในบ้านเนี้ยปลูกไว้ทั้งหมดประมาณสิบกว่าพันธุ์นะ สิบกว่าพันธุ์คละเคล้ากันไปก็ประมาณสามสิบกว่าต้นนั่นเองนะ ปลูกสลับกับลำไยนะคะ ใครแวะมาชมคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะจ๊ะนะ อันนี้ก็เป็นช่องของชาวสวนธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับวิชาการมากมายก่ายกองนะจ๊ะ แต่วันนี้ก็จะมาแนะนำนะจ๊ะ ถ้าเจอมะม่วงแบบนี้นะเพื่อนๆจ๋านะ ถ้ามันมีสองสีแถวตลาดนะ ยิ่งสีมันเข้มเท่าไหร่นะ สีที่คู่กับสีเขียวนะแปลว่ามันอร่อยแล้ว ถ้าเจอก็ซื้อไปกินตอนที่มันแก่ๆดิบๆนะจ๊ะนะ ซื้อที่มันสุกบ่อร่อยเด้อจ้านะ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ